สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม วันนี้วันที่ 8 กรกฎาคม 2567 ค่ะ จินตนา Channel นะคะ คุณผู้ชม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเด้อค่ะ คุณผู้ชม มื้อฝนตกค่ะ มื้อนี้เดินทางไกลค่ะ คุณผู้ชม มาทางจังหวัดเลยค่ะ จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชม ลาวพัฒนารวมเซียนค่ะ รวมหลายๆ เซียนในคลิปเดียวค่ะ คุณผู้ชม จะได้บ่ต้องหาหลายคนหลายหม่องนะคะ คุณผู้ชมเนาะ จะได้บ่ต้องเลื่อนหาของอาจารย์นั่นอาจารย์นี่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งคลิปเดียวจบเลยค่ะ จินตนาสรุปให้พร้อมเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ว่าของใครเข้าบ้างไม่เข้าบ้างของงวดที่แล้วที่ผ่านมาเนาะค่ะ จินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชมขอขอบพระคุณค่ะ เจ้าของแนวทางนะคะ แนวทางลาวพัฒนา ฮานอย รัฐบาลไทยค่ะ ขอขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ เจ้าของแนวทางนะคะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาแล้วก็ไทยฮานอยมาให้ทางช่องจินตนามาแบ่งปันให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ทางช่องจินตนา Channel นะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เขามาเบิ่งมาชมนะคะ ช่องจินตนา Channel ค่ะ เพื่อเบิ่งแนวทางเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขอเตือนกันนิดนึงค่ะ คุณผู้ชม ดูแล้วให้พิจารณาเอาค่ะ คุณผู้ชม ก็อย่าเชื่อทั้งเบิดเนาะค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ คุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่าแนวทางจากการคำนวณค่ะ มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เอาค่ะ รวมเซียนมีสองคลิปค่ะ คุณผู้ชม มีลาวพัฒนาคลิปนี้แล้วก็อีกคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชม จินตนาจะลงให้ว่า EP 1 EP 2 เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ในมื้อนี้ค่ะ ไปเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้ค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 8 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ลาวพัฒนาของมาดามค่ะ วันนี้มาดามคำนวณให้มาค่ะ รูด 1 กับ 3 ค่ะ จับคู่ให้ 13 34 14 35 15 36 แล้วก็เบิ้ลค่ะ 11 33 ค่ะ การเบิ้ลนะคะ คุณผู้ชม ตัวเป็นตัวกันค่ะ เบิ้ล 11 33 แล้วก็จับคู่ให้สามตัวสี่หางค่ะ มี 134 135 136 แล้วก็ 113 ค่ะ เน้น 134 แล้วก็ 136 ค่ะ คุณผู้ชม ส่วนสองตัวเน้น 13 34 15 แล้วก็ 36 ค่ะ เป็นตัวเน้น ขีดเส้นใต้สีแดงคือตัวเน้นค่ะ คุณผู้ชม ดูของงวดที่แล้วนะคะ ของงวดที่แล้วไม่ผ่านนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เอาไปต่อค่ะ คุณผู้ชม ของเซียนกุดจับค่ะ เซียนกุดจับให้มาค่ะ วันนี้วันที่ 8 นะคะ เด่น 1 กับ 9 ค่ะ จับคู่เลขติดค่ะคุณผู้ชม ตัววินค่ะ 2 3 4 8 ค่ะ จับคู่ให้ 21 31 41 81 92 93 94 98 ค่ะ 8 หางค่ะคุณผู้ชม ไปกลับบนล่างค่ะ แล้วก็กันอีกค่ะ 3 หาง 19 48 แล้วก็ 28 ค่ะ งวดที่แล้วผ่านบ่น้อ งวดที่แล้วเบิ่งแคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชม งวดที่แล้วไปเกือบเป็นเข่า 3 ตัวเนาะค่ะคุณผู้ชม เพิ่นให้มา 05 ค่ะ ผ่านแต่ 0 นะคะคุณผู้ชม เข้าแต่ตัวเด่นตัวรูดค่ะ ไปต่อค่ะ ของเซียนอุดรนะคะคุณผู้ชม เซียนอุดรให้มาวันนี้วันที่ 8 ค่ะ ให้รูด 0 กับ 8 ค่ะ 0 กับ 8 วินกันกับ 1 2 3 4 ค่ะ จับคู่ให้ 01 02 03 04 18 28 38 48 ค่ะ กัน 13 แล้วก็ 14 แคปหน้าจอค่ะ ของเซียนอุดรงวดที่แล้ว เดี๋ยวเบิ่งของงวดที่แล้วค่ะคุณผู้ชม งวดที่แล้วเข้าไปที่ 0 กับ 5 ค่ะ แต่ว่าบ่กอดกันเนาะค่ะคุณผู้ชม มีตัวคั่นกลางอยู่ค่ะ เพราะว่าเอาออกให้กอดกันค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเป็นตัวกลับนะคะ 05 นะคะ เพิ่นให้ตัวเป็นบ่กอดกันค่ะ เป็นตัวกลับค่ะคุณผู้ชม จินตนาเว้างง ผลออก 50 56 เนาะค่ะ 056 ค่ะ ให้มาตัวเด่นตัวรูดเข้าค่ะคุณผู้ชม ตัวจับคู่ให้ไม่เข้าค่ะ ปู่ 07 ค่ะ ปู่ 07 วันนี้ให้มารูด 1 กับ 3 กับ 1 ค่ะคุณผู้ชม จินตนาคือบอกกลับไปกลับมาแต่คุณผู้ชมยังงงเด้อค่ะ ฟ้าวอยากลงค่ะคุณผู้ชม บ่อัดใหม่ เอานี่ละโลดเนาะ เว้าผิดเว้าถูกก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนค่ะคุณผู้ชม ที่ในใจคิดไปหลายแนวเนาะ เด่น 3 กับ 1 เน้น 3 ค่ะ เพิ่นเน้นรูด 3 นะคะ เพิ่นเน้นตัว 1 บ่ค่อยรูดค่ะคุณผู้ชม จับคู่ให้ 90 10 30 92 12 32 94 14 34 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ของปู่งวดที่แล้วผ่านไหม งวดที่แล้ว 0 กับ 6 ค่ะคุณผู้ชม ผ่านแต่ตัวเด่นตัวรูดค่ะ จับคู่ให้ไม่ผ่านนะคะ บ่เป็นหยังค่ะคุณผู้ชม แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ แนมแนวทางไปกับพิจารณาเอาเด้อค่ะคุณผู้ชม นำมาให้เป็นเพื่อแนวทางเท่านั้นนะคะ แล้วก็ของปู่โคราชค่ะ ปู่โคราชให้มาค่ะ มีวันนี้เด่น 7 กับ 8 ค่ะ จับคู่ให้ 70 80 90 71 81 91 72 82 92 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ของปู่งวดที่แล้ว เข้าแต่ตัวเด่นตัวรูดค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ส่วนงวดที่แล้วมีแต่เข้าตัวเด่นกันหลายค่ะ คุณผู้ชมนะคะ สำหรับผู้รูดผู้หยังซี้นะก็อาจจะผ่านจะได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้บ่รูดก็คือว่าล่ะค่ะ คุณผู้ชม ก็หรือว่าผู้บ่มักรูดเนาะ ก็เอาตรงๆ ตามเพิ่นก็อาจจะผิดหวัง แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ คุณผู้ชม ตามใหม่ค่ะ ไปใหม่เลยนะคะ คุณผู้ชม ไปกับลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ ขอให้คุณผู้ชมหมานๆ ปังๆ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 8 กรกฎาคม 2567 วันนี้ค่ะ จินตนาก็อยู่กับการเดินทางเนาะค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ ก็ขอให้คุณผู้ชมหมานๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ ทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ จินตนาจะลงแนวทางต่อไปค่ะ เป็นลาวพัฒนา EP 2 ค่ะ คลิปที่ 2 แล้วก็จะลงรัฐบาลไทยค่ะ คุณผู้ชม หลังจากที่ไปเที่ยวกลับมาแล้ว จะลงรัฐบาลไทยค่ะ เลขวิ่งเงินล้านค่ะ คุณผู้ชม มาแล้วเด้อค่ะ เลขวิ่งเงินล้านค่ะ วิ่งเข้าทุกงวดค่ะ คุณผู้ชม ไม่หลุดสักงวดเลย บางครั้งก็เข้าสองตัว บางครั้งก็เข้าหนึ่งตัวค่ะ คุณผู้ชม ตัววิ่งตัวรูดไม่พลาดนะคะ ติดตามชมไว้เด้อค่ะ คุณผู้ชม ติดตามไว้ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้เห็นแนวทางทุกๆ แนวทางที่จินตนาลงทุกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้คุณผู้ชมหมานๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ สวัสดีค่ะ